มันจะมีร้านลับๆของเด็กธรรมศาสตร์รังสิตที่ยังไม่ได้ mass มากวันนี้โบจะพามาหาอะไรกินแบบเร็วๆหน่อยเพราะเรามีนัดเดี๋ยวต้องรีบไปต่อ
วัน
เป็นร้านอาหารตามสั่งแบบง่ายๆ แต่รสชาติคือถึงเครื่องแกงใต้จากพัทลุง นี่เลยร้านป้าสมบูรณ์ตามสั่งมอทอเมนูเด็ดของเขาก็จะเป็นพวกทอดกระเทียม
เม
แล้วมันจะเป็นกระเทียมที่เขาเจียวมาเองหอมๆไม่ใช่กระเทียมถุง อันเนี้ยจะเป็นเมนูหมูนุ่มทอดกระเทียมแล้วเขาใส่พริกโดดมาให้ด้วย เห็นจานโตแบบเนี้ยแค่ หกสิบห้า บาท แต่เมนูที่อยากให้สั่งเลยนะคือพวกที่ใส่พริกแกงใต้ ผัดสตอหมูกะปิจานเนี้ยเห็นสีเหมือนจะจืดๆแต่จริงๆรสชาติค่อนข้างจัดจ้านเลย
เผ็ดจะร้อง
แต่ขอแนะนำให้สั่งชาใต้ขวดนี้มาสู้
แม่แม่บอกว่าชาใต้ส่งตรงมาจากเมืองพัทลุงของแท้
อ่าแล้วดูปริมาณสตอที่เขาให้มาแบบไม่ไก่กาเมนูนี้เด็ดแต่ขอหักหนึ่งคะแนนเพราะจริงๆอยากจะสั่งเป็นกุ้งผัดสตอแต่วันนั้นกุ้งหมด
เม
หลายคนอาจจะจบมื้อด้วยของหวานแต่มื้อนี้โบต้องขอใช้ตัวช่วย เป็น LotteXylitol เท่านั้นหมากฝรั่งอันดับหนึ่งจากประเทศญี่ปุ่น ไม่มีน้ำตาลไม่ทำให้ฟันผุคือเราก็จัดหนักมาเนอะอย่างจานเนี้ยเนื้อผัดพริกแกงใต้ ก็คือเผ็ดซาบซ่าพริกแกงเขาถึงเครื่องเผ็ดหัวตึง
ก็ต้องเคี้ยว LotteXylitol หลังอาหารทุกมื้อเพื่อเพิ่มความมั่นใจหน่อย
เขาไม่มีน้ำตาลมีสารไซลิทอลมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของสารให้ความหวานทั้งหมด
ไซลิทอลช่วยเสริมสร้างการทำงานของน้ำลาย
เพื่อให้ผิวเคลือบฟันแข็งแรงมากยิ่งขึ้น
แล้วไซลิทอลก็ยังช่วยยับยั้งแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุให้เกิดฟันผุ แล้วยังช่วยให้ปากสะอาดลมหายใจหอมสดชื่น
ใครสนใจไปจับจองกันได้เลย เขามีให้เลือกด้วยกันถึง สี่ กลิ่น
Lime mint Fresh mint Blueberry mint Strawberry mint
คือเดี๋ยวมีนัดต่อไงเราก็ต้องปากหอมสดชื่น แล้วน้องเขาอันแค่เนี้ยพกพาง่าย มีให้เลือก สาม ขนาดทั้งแบบซองแบบกระปุกเล็กกระปุกใหญ่
เคี้ยว LotteXylitol ทุกครั้งหลังมื้ออาหารช่วยเพิ่มความมั่นใจ
แล้วตอนเนี้ยเขามีกิจกรรม LotteXylitol ชวนอวดรอยยิ้มสวย
โชว์ความมั่นใจหลังทานมื้ออร่อย
แค่ถ่ายรูปคู่กับหมากฝรั่ง LotteXylitol
คู่กับมื้อที่แสนอร่อย
พร้อมคอมเมนต์บอกว่าหมากฝรั่ง LotteXylitol ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้คุณยังไง
ลุ้นรับ voucher บัตรสตาร์บัคมูลค่า สามร้อย บาท ห้ารางวัล แล้วก็กระบอกน้ำเก็บอุณหภูมิสุดพรีเมียม มูลค่า สองร้อยเก้าสิบ บาท ยี่สิบ รางวัล
รวมมูลค่า เจ็ดพันสามร้อย บาท ร่วมลุ้นสนุกกันที่แอปฟ้า LotteXylitol ได้เลย ใครสนใจหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา และห้างสรรพสินค้าร้านค้าชั้นนำทั่วไป
มั่นใจหลังมื้ออร่อยเคี้ยว LotteXylitol